สวัสดีจ้าพี่น้องเจอกับช่องสายแดกอีกเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้เนาะก็มาเฮ็ดไอ้ ไก่วุ้นเส้นให้ลูกสาวพี่น้องเนาะนานๆเฮ็ด YouTube เนาะพี่น้องเนาะค่อยติดตามเด้อให้กำลังใจกันแน่มาแทมกันเลย เนาะก็จะมีวุ้นเส้นเนาะ แล้วก็มีไก่พี่น้องไก่สายแดกก็จะเอาแบบพวกปีกแล้วก็เครื่องในนะจ๊ะ กันนี้ก็มีพริกแห้งพี่น้องเนาะพริกแห้งแล้วก็ข่าแล้วก็หอมแดง แล้วก็มีตะไคร้พี่น้อง ตะไคร้แล้วก็รากผักชีโอ้ช่วงนี้รากผักชีแพงๆพี่น้องเนาะแล้วก็มีอ่าใบมะกรูดต้นหอมแล้วก็พริกเนาะเอาไว้เป็นพริกโดดพี่น้องอ่ะเอามาโขลกอันนี้เครื่องกันเลยจ้ะ จ้าพี่น้อง โขลกหยาบๆพี่น้องเขาบ่โขลกอันนี้หลายเนาะ พริกแห้งเนี่ยเขาใส่ถ้าบ่ใส่พริกแห้งมันก็บ่มีสีสันพี่น้องบ่งาม เนาะ นี่โขลกไปหลายๆพี่น้อง เครื่องเครื่องต้องแน่นพี่น้องต้องครบ โขลกแบบหยาบๆพี่น้อง ถ้ามันแหลกหลายก็ มันแบบบ่เห็นนะเนาะ บ่เห็นเครื่อง โอเคอ่ะพี่น้องเฮามาแกงกันเลย จ้าพี่น้อง หม้อเฮาก็ใส่น้ำมันหน่อยหนึ่งเนาะ ขั่วพ่อ ผัดพ่อให้มันแบบ หม้อฮ้อน เอ้หม้อฮ้อนนะวะ <laughs> ผัดเครื่องให้มันหอมพี่น้อง ผัดพอมันหอมพี่น้อง ไม่รู้ว่าผู้ใดเฮ็ดแบบใดเนาะแต่สูตรสายแดกสูตรแบบนี้เนาะเฮ็ดแบบนี้สูตรสายแดก กลิ่นหอมแล้วพี่น้องกลิ่นหอมออกมาแล้วนะคะ เขาก็ใส่ไก่เข้าไปเลยพี่น้องไก่ที่เขาเตรียมไว้เนาะ อันนี้พวกปีกพวกเครื่องในพี่น้อง เครื่องในล้างให้สะอาดเลยพี่น้อง ล้างน้ำเกลือ เขาก็มาคนพี่น้อง คนให้เข้ากัน คนประมาณนี้เนาะ กับปลาแดกไอ้ใส่แดกก็จะ ปิดฝาหม้อไว้ก่อนพี่น้องเนาะให้สักพักเนาะ จ้าพี่น้องก็ปล่อยให้มันแบบว่าไอ้นี่จักหน่อยเนาะใส่แดกก็ใส่ใส่ ชูรสเนาะพี่น้องผู้ใดบ่กิน อ่าก็บ่ต้องใส่เนาะแต่ใส่แดกใส่เด้อพี่น้องอ่าชูรสประมาณนี้เนาะพี่น้อง อ่า ขาดบ่ได้ก็คือปลาร้า ปลาร้าก็ต้องเป็นปลาร้าใส่แดกของใส่แดกเนาะ ผู้ใดมีปลาร้าแบบใดก็ใส่แบบนั้นพี่น้องเนาะ นี่ก็ใส่เข้าไปพี่น้อง อ่าประมาณนี้ แล้วก็คนจักหน่อยพี่น้อง คนจักหน่อยเนาะ หอมปลาแดกหอมหอมพี่น้องเลย ประมาณนี้ แล้วก็เร่งไฟบัดนี้พี่น้อง เร่งไฟได้เลยใส่แดกก็เติมน้ำพี่น้อง เติมน้ำแล้วก็ปล่อยให้ไก่สุกเนาะ เติมน้ำเลย พี่น้อง ง่ายๆพี่น้อง ทีนี้เราก็ปิดฝาไว้พี่น้องเดี๋ยวให้มันเดือดไก่สุกแล้วเราก็ใส่วุ้นเส้นเนาะ อ่าปิดไว้ก่อน จ้าพี่น้องเดือดเนาะเราก็เบิ่งไก่ให้สุกบ่ ไปดูไก่ก่อนนะพี่น้องนะ นี่ไก่เราก็สุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ขั้นตอนต่อไป ใส่แดกก็จะเอาวุ้นเส้นใส่นะคะ วุ้นเส้นใส่ ไม่ต้องใส่เยอะวุ้นเส้นอ่ะเวลาเราอุ่นปุ๊บเราเอามาใส่อีกก็ได้นะมันอืดนะคะ เนี่ย ประมาณนี้แล้วก็ พวกนี้ก็ มีใบมะกรูดนะคะ แล้วก็พริกโดด นะ พริกโดด ค่ะ อ่า ใส่แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ต้นหอมนะ บางคนก็ใส่ใบแมงลักแต่สายแดกจะใส่แต่ต้นหอม นี่นะ ไม่ต้องปล่อยไว้นานนะคะทีนี้นะ สักพัก จ้าพี่น้อง ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็วุ้นเส้นใส่ผักแล้วก็เราก็ปิดแก๊สได้เลยเนาะเดี๋ยวมันจะอืดเนาะพี่น้อง ไก่เฮาก็สุกนานแล้วเนาะนี่วุ้นเส้นเฮาเนาะพี่น้องเนาะอ่าเฮามาเสิร์ฟกันเลยพี่น้อง ตักเสิร์ฟพี่น้องเดี๋ยวชิมมันก่อน โอ้แซ่บหลายพี่น้องแซ่บแซ่บ นะ นี่พี่น้องเอ้ย วุ้นเส้น เยอะๆนะคะเด็กชอบเนาะ เมนูนี้ นานๆกินสดน้ำร้อน อ่าพี่น้องเสร็จแล้วเนาะ มันก็ไปกินกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ โอเคจ้าพี่น้องนี่เนาะปลาร้าสายแดกพี่น้อง อืมเฮ็ดหยังกระแสบเอาหมอข่อยคือเอียง นี่พี่น้อง แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเด้อลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องง่ายๆสบายๆจ้าขอบคุณเด้อจ้ามื้อนี้บ่ได้กินโชว์เด้อจ้าขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจสายแดกเด้อจ้าแล้วก็จะเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะอ่าโอเคค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ